ทำแบบฤาษีก็พยายามสะกดจิตให้มันไม่คิดไม่นึก แล้วก็พยายามระมัดระวังอย่าให้มันไป มีสองสภาพมีซ้ายมีขวาให้มันอยู่กลางๆในอย่างหนึ่ง เท่าที่เขาจะทำได้ในวิธีการนั่งหลับตาแล้วเขาก็ทำก็ตามก็จะรู้สึกว่ามีความรู้สึก เฉยๆกลางๆเขาเรียกโดยศัพท์อุเบกขา เรียกโดยศัพท์ว่าอุเบกขาแล้วเขาก็อธิบาย แทรกเข้าไปอยู่ที่ฌานสี่ของเขาอะไรเงี้ย ว่าเนี่ยเป็นอารมณ์ของฌานสี่อุเบกขา ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีหนึ่งไม่มีสองกลางๆถ้ามีสติรู้อยู่ถือว่าเป็นวิปัสสนา ถ้าดับไปเลยไม่ทุกข์ไม่สุขดับ ปี๊บเลยเขาถือว่าเป็นสมถะ ดีไม่ดีก็ว่าเป็นนิโรธ ถ้าทางหลับตาก็จะเลยเถิดไปทางหลับตาดับสนิทเป็นนิโรธ แต่ถ้ากลางๆเขาก็ไม่กล้าเรียกว่านิโรธเพราะมันไม่มีตัวดับมันยังรู้อยู่เพราะฉะนั้นอวิชชาของเขา ก็จะไม่รู้ว่า ศาสนาพุทธนั้นไม่ได้ดับนิโรธอย่างดับแต่ นิโรธนั้นมันรู้แจ้งสว่างเปิดหมดเลยไม่ใช่อยู่ในภพหลับตาด้วยลืมตาด้วย เพราะงั้นพวกนั่งหลับตาที่จะมีนิโรธสัมมานิโรธแบบพุทธนะ ไม่เกิดหรอกไม่ได้หรอกโมฆะนั่งหลับตานะพูดไปอีกไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มันโมฆะมันทำไปของฤาษี ของพระเจ้าไม่มีหลับตา ถ้าเข้าใจ จรณะ15วิชา8มีอปนกปฏิปทา3โดยมีศีลเป็นหลักสำคัญจะปฏิบัติตามหลักศีล สมาธิปัญญาไปทุกศีลสมาธิปัญญาอธิจิตอธิศีลอธิจิตอธิจิตอธิปัญญาอธิมุตไปเรื่อยๆคุณก็จะได้ แต่ถ้าคุณไปนั่งหลับตาแล้วก็เท่านั้นนะ มันก็โมฆะ นะ เพราะงั้นอย่าง สมถะก็คือโมฆะหมดหรืออย่างหลับตาอย่างที่ทำกันส่วนใหญ่ ในความเสื่อมของศาสนาพุทธเมืองไทยนี่ไป ปฏิบัติแบบหลับตาสาย เนี่ยถือว่าการปฏิบัติธรรมของพุทธต้องแบบนั้น มาเรียนรู้ที่เป็นสายเปิดเนี่ย เรียนรู้แต่ตำรามีแต่อัตวาทุปาทาน การเรียนรู้ทุกวันนี้ที่เขาเรียนรู้กันอยู่เนี่ยเป็นอัตวาทุปาทาน กัน อยู่ทั้งนั้น เกือบทั้งนั้นน่ะจะว่าทั้งนั้นก็เดี๋ยวจะว่ามัน บางคนไม่ได้ยึด วาทะแต่ไปยึด การปฏิบัติประพฤติก็มีบ้าง แต่ก็เข้าใจทั้งหมด เลื่อมใสอัตวาทะ อัตวาทุปปาทาน เขาอธิบายอัตวาทุปปาทานให้ละเอียดละเอียดให้ฟังนิดหนึ่ง อุปทานมันมีอัตตาอันหนึ่งวาทะอันหนึ่งอุปทานอันหนึ่ง อุปทานคือการยึดติดด้วยอวิชชา อุปทานคือการยึดติดด้วยอวิชชา ไม่เข้าใจไม่รู้ยึด และทีนี้เขาก็จะยึด ไอ้ที่ยึดกันนี่ที่เรียนกันอยู่นี่เป็นปราชญ์ถือว่าเป็นปราชญ์เป็นผู้รู้ยิ่งใหญ่อะไรอยู่ในประเทศไทยในทางศาสนาพุทธเนี่ย เขายึดได้แต่แค่วาทะ เท่านั้นเป็นอัตตาของเขาเป็นทั้งอัตตาด้วยไม่ได้ออกนอกอัตตา ไม่ได้เป็นอนัตตาเลยยึดอะไรยึดวาทะคือได้แค่บัญญัติได้แค่พยัญชนะได้แค่เรื่องราวได้แค่คำพูด ไม่ได้เข้าไปถึงจิตเจตสิกรูปนิพพานเลย นี่คืออัตวาทุปาทาน ทวนอีกทีหนึ่ง คือเขาเป็นนักปราชญ์เป็นนักศึกษาเป็นนักรู้เป็นนักปฏิบัติธรรมเรียนรู้โอ้โหรู้ มากเลยนะ เก็บความรู้มารู้หมดเป็นผู้รู้ แล้วจริงด้วยเป็น learned man แต่เขาก็ได้แค่ วาทะ ได้แค่ภาษาได้แค่คำพูดเก่งมากก็แค่เรื่องราวเก่งหน่อยก็แค่เป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ลึกขึ้นไปในเรื่องราวก็ลึกไปในเรื่องราวของเรื่อง นอกจิตเจตสิกรูปนิพพานของสักกายะของตนเอง เป็น ปัทปรมะบุคคลเป็นผู้รู้ธรรมะ ธรรมบทธรรมพุทธพจน์ก็มากจำได้มากสาธยายอยู่ก็มาก แต่แน่ไม่ได้บรรลุธรรมเลยในชาตินั้นๆ ไม่ได้สลายอัตตาไม่ได้รู้จักทะลุเข้าไปถึงอัตตา จน เป็นอนัตตา เป็นอริยะถ้าอนัตตาก็คือมีอรหัตผลไปตามลำดับโสดาก็มีอรหัตผลในโลก โลกอบายโลกต่ำ สูงขึ้นมาก็เป็นโลกกาม แล้วก็โลกรูปาวจร โลกในกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรก็หมด แต่นี่ไม่รู้อัตตา อัตตา มีอยู่สามภาษาหนึ่ง โอราริกะอัตตา สองมโนมยอัตตา สามอรูปอัตตา อัตตาทั้งสามนี้แหละไม่รู้จักอัตตาเลยได้แต่วาทะ ตนเองเต็มไปด้วยอัตตา โดยปรมัตถ์ตนเองเต็มไปด้วยอัตตา ที่ได้แต่วาทะ แยกให้ดีนะ และตนเองมีโอราริกะอัตตาอยู่เต็มบ้องเลยก็ไม่รู้ตัว โอราริก อลังการ อัตตาที่ยิ่งใหญ่มากมายโอฬารโอราริกะอลังการใหญ่โตเลยแบกลาภแบกยศแบกสรรเสริญแบกความสุข เพราะ ตนเองมีความรู้ ก็เลย เป็นคนมีความรู้นี่แหละเลยได้ลาภจากความรู้ได้ยศจากความรู้ได้สรรเสริญจากความรู้ เสพสุขโดยไม่รู้จักสุขจากทุกข์ จมอยู่กับสุขนี้ ได้อย่างเต็มที่บริบูรณ์เกือบจะไม่มีขั้นเลยนะ ทุกข์อะ เพราะมันมีเอาเถอะ ลาภได้จนกระทั่งเนียน คืออยากได้เมื่อไรได้ ขอให้ออกปากไม่ต้องเรียอะไร แล้วก็ทำเป็นว่าไม่สะสมด้วย เหมือนมหาบัว ไม่สะสมหรอกแต่ไปไว้ที่ประเทศไทย ไว้ที่คลังประเทศไทย เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นจิ้งจกตุ๊กแก เฝ้าอยู่ ตั้งแต่ที่เขาเอาพัดไปไหนๆหมดแล้ว ฟังให้ดีนะอาตมาอธิบายนี่ซับซ้อนลึกซึ้งซับซ้อนมาก เพราะนี่ไม่ได้ไปยึดทาง นั่นนะ ยึดความรู้ ว่าเป็นลาภ ยึดความรู้ว่าเป็นยศมันซ้อนนะซ้อนยิ่งกว่ามหาบัวมหาบัวยังเป็นวัตถุ ทองคำ ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แม่ดอลลาร์ซะด้วยนะ <laughs> จะสะสม แบงก์บาทก็ไม่เอา เอาดอลลาร์ซะด้วย หัวสูงซะด้วยนะมหาบัว <laughs> แต่นี่ไม่ ความรู้เป็นลาภความรู้เป็นยศความรู้เป็นสรรเสริญความรู้เป็นสุข